มาก็ต้องมาลองเล่นด่านโบรลี่กันนะผม The Greatest of All Time Curtain Character สามารถ Nullify Broly Stat Boosting ได้ ในเฟส2 Broly แม่งจะ run wild มาก Limitless ต้องเอาตัวพวกนี้ไปสู้มันโกจิต้าบลูไอถุยแล้วกูมีไหมล่ะ <laughs> ต้องเอานี่ไง พวกตัวใหม่ที่เราได้มาเบจิต้าบลูโงกุนบลูทีมที่มี2ตัวนี้ก็จะช่วยได้ก็ต้องเป็นทีม Movie Hero ป่าวะถ้างั้นเนี่ยแต่ว่ามันสีเหลืองตอนสุดท้ายทีมตัวดีสีแดงก็อาจจะพอไหวป่ะ ชิปหายแล้วตัวดีสีแดงน่าจะพอไหวดีทั้งนั้น ใช่ไหมลองดูแล้วกันเท่าที่ดูงั้นผมก็คงจะไม่แคร์นั้นมากโงกุล4 100%ไม่มีเลยเหรอวะไม่ได้หายากขนาดนั้นเฮ้ยเพื่อนโงกุล4 100%ไม่มีใคร 100% นะ you fucking kidding me ทำไมไม่ 100% กันยังไม่ได้ 100% กันอีกเนี่ยแม่มเอามาก็คงต้องยัดทีมตัวดีสีแดงเล่นแม่มเลยท่านเราอาจจะไม่ได้ป้องกันพลังโบรลี่อะไรแต่ว่าก็ต้องเอาไปแล้วตัวนี้ ECA ยังไม่ได้อัพถ้าไม่ตายเลยการ์ดปู่พอป่ะไปอัพก่อนไหมการ์ดปู่สีแดงไม่มีฟักถ้าไม่ตายให้ตัวนี้ก็แรงอยู่นะเบจิต้านี่โอเคโกฮังชิดโกฮังแดงก็น่าเอาเข้าจากตัวอะไรออกโงกุลนี่มันลิงก์กับนี้ได้ดีอยากเก็บเอาไว้เชดงั้นโกฮังเองก็ไม่ได้เข้าแล้วกันเพราะตัวอื่นมันก็ดีหมดอะเอาไหมจะไหวว่าด่านโบรลี่ได้ข่าวว่ามันเก่งอย่างงู้นอย่างนี้แค่ทีมสีแดงแบบดื้อๆนี่มันจะเอาอยู่เปล่าวะแต่อย่างแรกเลยคือเราต้องไปให้ถึงเฟสสุดท้ายให้ได้ถ้าไม่ถึงเฟสสุดท้ายตายตัวเจอตัวที่แพ้ทางก่อนก็แพ้เหมือนกันเนี่ยแมงสีฟ้าได้เปิดมาเล่นพารากัสก่อนละกันนี่ฮึบขึ้นไปสวยงามพารากัสน่าจะโดนหนักไม่ไหวใช้ทีมเพียวไซย่าจะดีใช่ไหมว่ามันจะมี2ตัวนั้นด้วยในทีมใช่ไหมโงกุลบลูเบจิต้าบลูชิปเป่งแล้วไงไหวปะวะแต่ทีมสีแดงจะไหวไหมเนี่ยถ้าสีแดงไม่ไหวก็ค่อยจัดทีมเพียวไซย่ามารอบ2ผมเนี่ย จีเลนกับ เบโงกุนซีน่าจะพอไหว เบจิต้ากันได้เบียส เพียวไซย่าแล้วก็เบจิต้า3ไว้เป็นตัวแทง เบจิต้าบลูก็แทงได้ทีมเพียวไซยันนี่ดีนะ เรียบร้อยแล้ว ล่างสีอะไร ยังฟ้าอยู่แล้วชิบหายแล้วตรงนี้จะยากแล้ว มันจะยากตรงนี้นี่แหละ สีฟ้าเยอะเหลือเกิน เพลงนี้มันเหลือเกิน ต้องผ่านสีฟ้าไปให้ได้ ถ้าผ่านสีฟ้าได้จะสบายตอนท้ายอู้ก็แรงนะก็โอเคอยู่แพ้ทางก็ยังพอไหว โงกุนไซอาสี่ และการเปิดกาชาโบลี่ทำให้ผมได้โบลี่ไซย่า3เขียว 100% แล้วนะ <laughs> เค โบลี่ผมนี่จะ 100% ทุกตัวแล้วมั้งในเกม ทุกตัวใช่ไหมยกเว้น LR โบลี่แค่นั้นเอง ฮิวเรื่อยๆโอ้แต่ damage ทำไม่ได้เหรอวะไม่เข้าเลยเหรอว่าจะไม่ heal damage ไม่เข้างี้กูก็ตายดีครับ หวังกับโงกุลอย่างเดียวเลย ต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้ น่าจะพอไหว ตายหาแล้วทำไม่ตาย160,000ตายตายตาย ชิบหายอู้แพ้ว่ะ เปลี่ยนเราค่อยมาอีกที ทีมตัวดีสีแดงไม่ได้แล้ว ต้องไปเปลี่ยนเป็นเพียวไซย่าแทน เลียมออฟก็อดก็อาจจะได้ใช่ไหม ขอแค่มีไอ้2ตัวนั้นที่จำเป็นอยู่ในทีม โงกุนบลูกับเบจิต้าบลูเพียวไซย่ากับเลียมออฟก็อด เพียวไซย่าน่าจะดีกว่ามีเบจิต้าช่วยแทงด้วย เพียวไซย่า มา รอบนี้ตุกคละสีมาแล้วเว้ย ทำให้ตายไม่ได้สักตัว ตูก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่ เพียวไซย่าจะไม่ได้ถ้าไม่ตายเอานี่ หรือว่าได้อยู่ไหม ไม่ได้จริงด้วย น่าจะเอาโบลี่ไซย่าเขียว 100% มา ถ้าทำโบลี่ไซย่าเขียว 100% น่าเอามาตบมันอยู่ ในทีมเพียวไซย่า เบจิต้ากับโงกุนซีอยู่ด้วยกันจะดีมาก น่าจะจบเลยในด่านนี้ พอคละพวกสีฟ้ามาด้วยก็เริ่มรู้สึกว่าเล่นได้ดีขึ้น ดูท่านเปิดแล้วเปิดโกจิต้าด้วยสู้ๆท่านผมได้โบรลี่มาแล้วอีฮิฮิ น่าเอาเบจิต้าไปแทงก่อนเบจิต้าจะแทงได้ดีกว่าโงกุนเอาไว้เคน เอ็กตีม Z3 ก็ได้ ไม่ได้อยู่ <laughs> 1,700,000 มูวี่ฮีโร่ค่อนข้างจะมีตัว น้อยท่านผมก็เลยไม่เอาทีมนั้นมา นี่ไงโงกุลตีแรงขึ้น เหมาะกับการเล่นด่านนี้มาก โงกุลอยู่กับเบจิต้าให้มันอยู่ด้วยกันตลอดนะผมเนี่ยเพื่อความแรงสูงสุด เวลาดู rotation ก็ให้มันอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ บูม ทีมนี้ใช้ได้ทีมนี้ใช้ได้เพราะว่าทีมนี้มา โบลลี่มาแล้วทำให้ตายหมดเลยเหรอวะ group attack เหรอ เช่มันจะใส่ทำให้ตายเปิดมาก็ใช้เลยว่างั้น แต่ไม่เป็นไรนะแต่ตัวที่จะโดนนี่ก็ถึกๆทั้งนั้นก็น่าจะพอไหวปะ เดี๋ยว ไม่ดีเลย หรือใช้เพิ่ม defense ก่อนวะไม่น่าจะถึงกระตายหรอกมั้ง เปิดมาใช้ทำให้ตายเลยไม่น่าจะถึงกระตายใช่ไหม เพิ่ม defense ดีไหมเนี่ย ขอดูหน่อยแล้วกัน damage pure ๆมันเท่าไหร่ เปิดมาใช้ทำให้ตายเลยผมเนี่ยยังรอ อ้าวไม่ใช่เหรออ๋อใช้นี่ไง อ๋อไม่มันตีธรรมดาแต่ตีโดนทุกตัวแต่ไม่ได้ทำให้ตายอ๋อโอเคนึกว่าใช้ทำให้ตาย แค่ตีธรรมดาตีเข้าไม่แสกตัวตีมันไม่เข้าเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวนะมันสีเหลืองทำไมตัวตีไม่เข้า มันสีเหลืองเบจิต้าสีแดงทำไมตีไม่เข้าเมื่อกี้เว้ยวัด มาทำไม่ตาย อย่างเท่82,000 ท่านี้อะโงคุณไปเบจิต้าไป สวยงาม rotation นี้จะทำ damage ได้เยอะโคตร นบ Attack อ๋อโจมตีทุกตัวเย่ไม่เข้าโจมตีทุกตัวก็ไม่เข้าสักตัวกูบอกเลย ทำให้ตายต่อเลยวะ เฮ้ หลบได้ด้วยซ้ำเบียด ตายสิมึง งกุลแดงแม่งมาเปลี่ยนร่างเลยร่างสุดท้ายใช่ไหม กี่หลอดวะน่ะ10หลอดมาแล้วผมนะถึงเวลาของจริง เข็ดเคล หูดูพลังป้องกันของไซยาสามผมจะเห็น 90,000 เค เพลงนี้มันมาก Come on ดูว่าแม่งจะแรงแค่ไหน ได้อยู่ เบจิต้าก็ยังแทงได้ Garlic Blaster ไม่ติดสตันด้วยนะ โอ้ยทำไมตายโอ้ยท่าแม่งเท่เดี๋ยวผมก็จะได้ใช้ท่านี้บ่อยๆฮ่าฮ่า โอ้เข้าไหร่วะอีไม่เข้าเบจิต้าเบส ลองของคุณสยาซีอย่างเดียวจริง มาไหม ไปนู้นเลยหนูไปนู้นเลยไปทางนู้นเลยพวกเองออกด้วยกันทั้งคู่อย่าลืมสเต็ป แล้วก็ Beyond Blue สวยงาม มาเต็มว่ะ หลบได้เบียส ตีไม่เข้า เนี่ยทีมเพียวไซย่าสบายๆท่าน ทีมนี้พลังป้องกันจะแหลมมากและก็แรงด้วยโบรลี่ตีไม่เข้าเฮ้ยง่ายว่ะไหนบอกว่ายาก <laughs> ตอนแรกกูตายไปหนึ่งทีแต่ว่าพอเล่นทีมเพียวไซย่าแล้วอะไรก็ง่ายขึ้นเยอะเลยเว้ย แม่จบไป Beyond Blue จบไปรอบแรกเพียวไซย่าใช้ได้ นั่นแหละผมนั่นคือการเล่นด่านเปลี่ยนร่างโบรลี่ขอแค่ท่านได้เพียวไซย่าเอาโงกุนฟรีมาเพิ่ม สุดยอด เรียมออฟก็อดก็น่าจะได้เหมือนกัน
เฮ้ยพวกนายรู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page /Bankgarmo Game Caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะ